ทำไมเทปแรกลงทุนมากเลยอะจ้างคนมาบังคับโดรนเองเลยนะมาถึงทุกวันนี้ยืมโดรนผมครับผมโหตอนนั้นอ้วนอยู่เลยอะ ตอนนี้แบบฟิตมากเลยตอนนั้นอ้วนอะเฮ้ยสมัยเมียแบบผมสั้นเลยอะผมสั้นแค่นี้อะเดี๋ยวให้อแมนด้าแบบไปตัดผมสั้นอีกดีกว่าแม่งไม่น่ามาเปิดดูเลยจะทำเป็นห้องลูกปีกว่าแล้วกูยังไม่ได้เรื่องเลยเนี่ย โอ้ยไวเลสยังอยู่เลยอะโอ้ยคิดถึงไวเลสอะ ตอนนั้นอยู่หมดเลยแล้วตอนนี้ไปหมดแล้วโอ้ยพี่เสือ
ไทเกอร์ นี่คือพี่เสือรู้คิวส่วนพี่ลีโออยู่นู่น
แม่งเจออย่างนี้แล้วแบบ ทำไมยิ่งดูยิ่งเศร้าวะ คิดถึงพี่เสือเลยอะ
อาณาจักรบอยพิษณุ
แด่แด่สวัสดีครับ สวัสดีชาว Bradboy ทุกคนนะครับผม วันนี้ผมขออนุญาตทำคลิป recap แล้วกันนะฮะ คือคลิปแรกของของผมเนี่ยก็เป็นคลิปที่แบบประสบความสำเร็จมากมากจริงๆทำให้มี Bradboy จนถึงทุกวันนี้นะ ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้มีประมาณสักน่าจะปีครึ่งได้แล้วมั้งแล้วก็คลิปแรกของผมก็เป็นเหมือนเปิดบ้านของผมเองทั้งหลังนะครับ ซึ่งก็เป็นบ้านที่ได้รับรางวัลบ้านและสวนด้วยเป็นสิบบ้านน่าอยู่แห่งปีนั้น บอกได้เลยว่าก่อนที่จะทำ Youtube อ่ะก็คุยกับทางทีมเดมโปรดักชั่นแล้วก็มันจะไปทิศทางไหนอะไรดีวะ มานั่งคุยเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะ มีการแบบมาคิดเห็น brainstorm กันเรื่องชื่อว่าจะเอาชื่ออะไรดีนะ มีอะไรนะบอยเลยนะ
ออนไลน์นายบอย
ออนไลน์ในบอยไม่รู้ใครคิดคิดมาแล้วก็มี Bradboy มันมาจากไหนวะเนต
แบรดพิตต์
เออ Bradboy มาจากแบรดพิตชอบอันนี้ชอบแต่สุดท้ายก็ลงที่ Bradboy นะฮะก็อยากเป็นหล่อแบบแบรดพิตแหละ <laughs> เดี๋ยววันนี้จะมา recap กันว่าคลิปแรกจะเป็นยังไง
อาณาจักรบอยพิษณุ
นี่คำนี้ที่ติดเลย
ลึก ลึกไปสองกิโลกว่าแล้วแต่แต่ไปคืนเขาไปว่าไม่ไม่อยากเดินเออเหลือประมาณสักห้าสิบเมตร
หน้าโทรมมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวภรรยาผมเนี่ยเขาจะโชว์อ่านสละไทยเอาไหม ไม่เอา
โอ้ยสมัยภรรยาแบบว่ายังอายๆกล้องอยู่
เฮ้ยโอ้ยเอาตายห่าไม่เคยเปิดฝั่งนี้วันนี้ตื่นเต้นมากครับเพราะว่าจะมีช่อง
หัวแดงว่ะหัวแดงว่ะ
Youtube เป็นของตัวเอง Bradboy โอ้โห
นี่ นี่โดนโดนโอ้โหทำไมเทปแรกลงทุนมากเลยอะ ทีมงานพอในพอสหน่อยดิคลิปแรกนี่ทางหุ้นส่วนนี่คือแบบลงทุนมากเอาโดรนมาบินจ้างคนมาบังคับโดรนเองเลยนะมาถึงทุกวันนี้ยืมโดรนผมครับผม
เอาพูดถึงสถาปนิกก่อนดีกว่า
แล้วไม่มีใครบังคับด้วยฮะพี่พี่บังคับเถอะผมกลัวมันตกตอนนี้คนดูเท่าไหร่แล้วอะสี่ล้านสองคลิปแรกสี่ล้านสองแต่เสียดายคือคลิปแรกของเราเนี่ยยังไม่ได้ร่วมกับ Youtube มันเลยทำเงินไม่ได้เนาะก็เป็นคลิปแรกนี้ด้วยว่าถูกขโมย ถูกดูดคลิปจำได้ไหมที่ใครบอกพี่ว่าแบบเฮ้ย search พี่ search เข้าไปแล้วคลิปเปิดบ้านบอยมันหายไปเว้ยแล้วก็มีอีกคลิปหนึ่งมันโผล่ขึ้นมาแทนที่พี่โกรธมากแล้วลง Instagram ไงว่าแบบเฮ้ยมาทำอย่างนี้ไม่ได้คนคนคนเรามันตั้งใจทำทำ YouTube ของตัวเองอยู่ดีๆมาดูดคลิปของเราไปว่ะแล้วก็กลายเป็นเป็น copy content น่ะพอ report ไปเยอะๆทางนู้นก็เลยลบไปอ่ะต่อเลย
เขาอะไรเงี้ยแล้วแบบเฮ้ยมันเป็นบ้านในฝันเป็นเอกลักษณ์ของเจ้าของบ้านที่จะสร้างผมไปดูเสร็จแล้วผมก็ไปคุยกับพี่เขาเพราะว่าคนเขียนแบบค่อนข้างละเอียดเขาจะมาพูดคุยกับเราก่อนว่ามันไปในทิศทางเดียวกันได้ไหมอะไรเงี้ยได้รางวัล
โหตอนนั้นอ้วนอยู่เลยอ่ะเห็นพุงทะลุเสื้อเสื้อยืดเลยเนี่ย ตอนนี้แบบ ฟิตมากเลยตอนนั้นอ้วน
ดีใจไหมโอ้
ดีใจมากนะสิบบ้านน่าอยู่ สองพันสิบเก้า จาก
คลิปนี้ดังได้นะมีเพราะเสียงตัวข้างหลังด้วยนะจริงๆนะทำให้คนแบบเข้ามาดูนะว่าเฮ้ยนั่นเสียงใครอ่ะเสียงคุ้นๆเนาะเออเสียงใช่น้องเนตรหรือเปล่าแล้วดูหน้าตอนนั้นลุงดิหน้ายังดูเหนื่อยๆดูหน้าลุงตอนนี้กับตอนนั้นดิขนาดตอนนั้นเด็กกว่านะแต่ตอนนี้ทำไมมันดูดีกว่าวะเฮ้ย
แล้วก็มอเตอร์ไซค์ของผมฮะตั้งแต่สมัยเป็นพรีเซนเตอร์ Honda Click ถ้าใครทันเนี่ยสิบกว่าปีละยังแข็งแรงอยู่เลย
มีสโลแกนอะไรไง
ฮะปลอดภัยใช้คลิกเอ้ยไปขายออน
จนถึงทุกวันนี้
โอ้ต้นปีกว่าแล้วตอนนี้ Honda ยังไม่เข้าเลย
นี่แม่บ้านเนี่ยสวัสดีค่ะสวัสดีสวยๆค่ะสวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ต้นข้างหลังตอนนี้ มันโตแล้วนะแม่บ้านก็โตแล้วว่าปีกว่า
เขาชื่อส้มนะไม่ใช่ส้งไม่ใช่ส้งติงนะ
โอ้ยไวเลสยังอยู่เลยอ่ะโอ
เออนี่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 เป็นไงหมาตั้วเนี้ยมันไม่เชื่องมันเป็นหมาประหลาดพี่ไวเลสเขาเนี่ยหลังๆเนี่ยเขาเป็นอะไรไม่รู้เขาเป็นโรคแบบห่วงแม่มากผมกับภรรยาผมเดินผ่านเขาจะเห่าตลอดเวลา
ยคิดถึงไวเลสอ่ะ โอ้ย ตอนนั้นอยู่หมดเลยแล้วตอนนี้ไปหมดแล้ว โอ้ วีแปดก็อยู่ไปหมดแล้วปีนี้ไปสอง
ตอนนี้ยังไม่ work แต่มันก็เวลาเราเดินนะ
สองสามตัวเลยนะ ปีนี้สามตัวเลยนะก็มี วี แปด ไวเลสแต่สองตัวนี้เนี่ยมันแก่แล้วมันก็ถึงเวลาแล้วแล้วก็มีพี่เสืออีกตัวหนึ่งทำไมยิ่งดูยิ่งเศร้าวะ
นี่ผมให้ดูสีผ้าม่านไว้นะฮะแล้วเดี๋ยวผมมีเรื่องเล่าอันนี้เป็นวิวห้องแม่ครับเปิดมาปุ๊บสูดอากาศ
เออ เรื่องเล่าเนี่ยจากวันนั้นถึงวันนี้ยังไม่ได้ซักผ้าม่านเลยนะที่บ้านเนี้ย เพราะกลัวผ้าม่านมันโหดทำยังไงดีวะเนี่ยมันถ้าใครบอกหน่อยดีว่าไอ้ผ้าลินินเนี่ยตอนนี้มันมีวิธีการซักยังไงหรือว่ามีร้านอะไรแบบ inbox มาหาผมได้ไหมว่าผ้าลินินมันดูแลยังไงเพราะตอนนี้เนี่ยมันแอบสกปรกแล้วนะเพราะว่ามันแบบดีไซน์มันต้องลากพื้นหน่อยนึงไงแล้วตอนนี้ลากไปลากมาก็เริ่มสกปรกมากแล้วไม่ได้ซักเลยเนี่ยปีกว่าแล้วอะเออ in inbox มาคอมเมนต์หน่อยเร็ว
อ่าอันนี้ห้องรับแขกจ้าอันนี้ก็เวลาแขกยามานอนก็ห้องนี้เช็ควิวบ้านผมได้เป็นอย่างนี้ไป
เฮ้ย ห้องรับแขก <laughs> คิดถึงห้องรับแขกเหมือนกันนะเนี่ย เพราะว่าตอนนี้ห้องรับแขกไม่ใช่ห้องรับแขกแล้วอะห้องรับแขกเป็นห้องฟิตเนสไปแล้วอะเออแค่ปีกว่าทำไมมันเปลี่ยนไปเยอะขนาดนี้วะ
นี่นะฮะก็เป็นสไตล์รีสอร์ทอันนี้เป็นน้ำเกลือนะครับ
ตอนนี้เป็นน้ำแร่แล้วจ้ะ
Can you open for me?
นี่
ยี่ตื่นเต้นพูดภาษาอังกฤษออกทีวีอ่ะ
จริงตื่นเต้นจริงอะ
ฮะ No password นะนี่ก็บ้านผมครับและภรรเมีย
เฮ้ยสมัยเมียแบบผมสั้นเลยอ่ะผมสั้นแค่นี้อ่ะเดี๋ยวให้อแมนด้าแบบไปตัดผมสั้นอีกดีกว่า
แต่แด เมียใช่ไหมต้องพูดว่าเมียใช่ไหม ต้องพูดว่าอะไรฮะ
เนี่ยเขาเกลือโพสหน่อยคลิปแรกเนี่ยเป็นคลิปที่อแมนด้าเขินมากนะจำได้ไหมเนตร คือช่วงแรกๆอ่ะเมียผมเขาเขาจะไม่ค่อยออกทีวีหรือว่าไม่ไม่ได้ออกกล้องอะไรแบบนี้แล้วเขาจะเป็นคนขี้เขินมากเลยทุกวันนี้เขาก็ยังเขินอยู่แต่ดีขึ้นเยอะเนาะอ้าวต่อต่อเฮ้ยผมสั้นน่ารักอ่ะ
แฟนผมก็จะเขินนิดนึงนะครับเขาไม่ค่อยออกทีวี ภรรยาเป็นไง
ภรรยาน่า รัก เนาะเฮ้ยเมียใครวะ
What you doing now ตรงนี้ก็คือเป็นโซนครัวเป็นโซนแบบวันมีความสุขวัน
เฮ้ย ครัวยังดูใหม่ๆอยู่เลยอะทำไมตอนนี้มันเหมือนลายมันเยอะมากเลยบน prop
พักผ่อนตอนเย็นกลับมาอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราไม่ออกไปกินข้าวข้างนอกกัน
เออต้อง ต้องทาน้ำมันหน่อยแล้วอะ
โทรศัพท์ แม่
อันนี้เลียวมาก
ฮัลโหลไม่ผ้าม่านน่ะ
อันนี้เลียวนะไม่ได้มีการแบบ
ตองมันทำมาผิดสี อืม ก็ไม่ได้แล้วไงคือคือสีมันไม่ตรงกับที่ที่เราเคยมีอ่ะ
คลิปนี้แม่เลยดูดุเลยนะเขาเป็นคนไม่ดุนะ
ไม่แล้วมันจะแก้ไขยังไง
นี่
ก็คุยกับน้องมันแล้วน้องมันก็บอกว่าไอ้สีขาวอ่ะมัน ไม่มีแล้ว
งั้นเราก็ต้องเปลี่ยนสีทั้งบ้านน่ะสิ
โอ้โห
โอ้โหเปลี่ยนสีทั้งบ้านมันอกตายสิพับไม้เงี้ยเอาแบบอืมสัมผัสนะสองแสนนี่พี่สองแสนอย่างเงี้ยมาเล่นน้ำตรงนี้ก็มาปกป้องก็มาน้องมีบุญก็มาน้องวินก็มาแต่น้องน้องวินยังขวบเดียว
เลย เฮ้ย อย่าเพิ่งไปนะเห็นกระสอบทรายนี้ป่ะเดี๋ยวช่วยยกลงให้ด้วย เกะกะมากเลยตอนนี้เนี่ยจะได้โล่งๆ
คนจะต้องมีความสุข
อันนี้ก็ดีเนาะตอนที่เราทำทำคลิปของเล่นกันก็มีคนดูเยอะเนาะสี่สี่ห้าแสนเหมือนกันเนาะ
ห้องเก็บของนี่ไม่เคยให้ใครเข้ามาเลยแม่งจะมึนๆหน่อยนะนี่คือห้องเก็บรองเท้าของผมเอง
เฮ้ย
แด่แด่
แต่รองเท้าอยู่เหมือนเดิมทุกคู่เลย
ก่อนนี้มีฝั่งเดียวแล้วก็มีแต่รองเท้าข้าพเจ้าภรรยาบอกว่าไหนฝั่ง
แต่รองเท้าเมียเพิ่มขึ้น เริ่มจะเท่าฝั่งกูละ
เพื่อเป็นแล้วไม่วางมีรองเท้าลงไปวางเพิ่ม
เริ่มจะโยนรองเท้า กูลงมาจากเชลเขาละเอาไปเอาไปฉันไม่มีพื้นที่วาง
ลูกๆไทเกอร์
โอ้ยพี่เสือ
นี่คือพี่เสือแอนนาโช รู้คิวส่วนพี่ลีโออยู่นู่นครับผมพี่ลีโอเอ้ยเก็บไว้ก่อนดีกว่าวันนี้พูดเยอะแล้ว เจ็บคอเก็บไว้ว่าคนรักน้องแมวดีกว่าทาสแมวถ้าแบบอยากให้ผมมาคุยกับน้องๆก็สนับสนุน Bradboy หน่อยนะครับ เอ้ยมีอาหงอาหารแมวเข้าดิ
โอ้ยคิดถึงพี่เสือ
เราก็มาคุยกันใหม่แล้วกันเม้นมาแล้วนะครับ
แม่งเจออย่างนี้แล้วแบบ คิดถึงพี่เสือเลยอะ ตอนนี้เป็นห้องเป็นห้องเป็นห้องเกสละ
ห้องลูกแต่ยังไม่รู้ว่าจะมีลูกกี่คน
แม่งไม่น่ามาเปิดดูเลยจะทำเป็นห้องลูกปีกว่าแล้วกูยังไม่ได้เรื่องเลยเนี่ย
คนชอบเยอะบ้านหลังเนี้ยคือเพื่อนๆเวลาเขาเห็นแบบออกรายการเขาบอกเฮ้ยบ้านเขาสวยเลยว่ะแล้วก็ขอเบอร์สถาปนิกไปอะไรเงี้ยก็แล้วแต่อีกนะบ้านกับคนแต่ละคน
แน่น่ พูดได้เต็มปากว่าบ้านโคตรสวยเอาจริง คน inbox มาเพียบเลยบอกว่าอยากได้สถาปนิกคนไหนคนไหนคนไหนเลย
คนถามสถาปนิกเยอะมาก
ใช่เยอะมากเลย
รีดเองด้วยแล้วก็แม่บ้านรีดด้วยเพราะว่าคราวที่แล้วแม่บ้านก็ทำเสื้อผมพังไปตัวหนึ่งก็แต่ก็สงสารแม่นะแกก็ไม่รู้นะว่าก็นั่งกิน
เตารีดเนี่ยดีแพงด้วย ตอนตอนตอนนี้เริ่มไม่ค่อยดีแล้วว่ามีเข้าไหม ลูกค้าเข้าไหมเออเครื่องเตารีดไอน้ำดีๆนี่ตอนนี้เหมือนน้ำมันหยดหยดออกมาแล้วอะ เหมือนรั่วๆไงไม่รู้อะเนาะแต่มันก็ดีนะมันก็ยังโอเคอยู่อะเออแต่มีรุ่นใหม่ดีๆมันเออน่าจะดีอะเนาะ
ลำโพงใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ
ไอเน่ไปอยู่ไหนมาเครื่องฟอกอากาศ
ลำโพงใหญ่ขนาดอันนี้ไปถามจริงถามจริงโง่จริงปะเนี่ย <laughs> นึกว่าซับวูเฟอร์ <laughs> สายปาร์ตี้ต้อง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 ทักอย่างเงี้ยแหละ เฮ้ยบ้านกลางคืนสวยนะอันนี้ไปเก็บนะเนี่ยถึงบอกว่า production นะ สุดยอดมากเลยเพราะอะไรรู้ว่า production ดีมากรอถ่ายกลางคืนเลยอะปกติเราถ่ายสามชั่วโมงก็เสร็จแล้วอะอันนี้คือถ่ายกลางวันด้วยแล้วก็รอตอนกลางคืนอีกทีมงานก็ออกไปเที่ยวไปเดินเล่นนู่นนี่นั่นกลับมาเก็บกลางคืนอีกคลิปแรกคลิปเดียวเท่านั้นแหละที่เห็นมีสอง สองเวลา
คืนแล้วสำหรับบ้านผมเองนะครับไอ้ตรงนี้สวยมากผมอยากนำเสนอมากๆเลยนะจริงๆแล้วมันคือแผงกั้นที่สร้างขึ้นไปถึงประมาณเจ็ดเมตรแล้วก็ลงเสาเข็มหมดเลยนะครับแล้วก็เป็นเสาเหล็กขึ้นมาตรงนี้สถาปนิกบอกว่าเราจะทำเพื่อกั้นบ้านด้านหลังเพราะ
เฮ้ยต้นนี้ตอนนี้ต้นไม้แม่งลืมเลยอะตอนนี้ยังแบบ ดูดิปีกว่าอันนี้มันเหมือนแบบมันเลื้อยขึ้นไปอยู่เนาะแต่ต้นใบมันยังไม่แตกเนาะอันนี้แบบฉ่ำแล้วอะตอนนี้แบบฉ่ำเลยอะ
Ten Fight Ten มีหลายคนถามว่าลุงบอยจะลงอีกไหมลุงบอยบอกว่าให้ลุงเก็บแรงไว้หายใจเหอะ ลุงเหนื่อยเหลือเกินนี่ครับก็เป็นโซฟาของครอบครัวของเรา
ตอนนี้หมอนเยอะมากเพราะว่าภรรยาเป็นคนชอบหมอนมากแต่อันนี้มันเป็นความคิดของผมนะเพราะว่าผมเคยฟังเขาเรียกว่าอะไรอะซินแสเขาบอกว่าปีนี้เนี่ยกลางห้องของเราเนี่ยกลางห้องที่เป็นโต๊ะกินข้าวหรือว่าตรงกลางห้องอะต้องมีสีม่วงเป็นสีที่ทำให้บ้านน่ะรับทรัพย์อยู่เย็นเป็นสุขเว้ยก็เลยบอกให้แมนด้าเขาไปซื้อนี่เลยจตุจักร หมดไป สามพัน สี่พัน มั้งเอามาเป็นแบบของแต่งหมอนเต็มไปหมดเลยตรงนั้นน่ะภรรยาเขาซื้อมาเพิ่มตามเทศกาลต่างๆไปลุยต่อ
เมียชวนเล่นมากเลยเหนื่อยมากกับการที่ชวนเล่นไพ่มันคือตัวนี้เคยเล่นไหมครับ
เฮ้ยตอนนี้ไม่เล่นแล้วสกิปโบมีโมโนโพลีเกมเศรษฐีแต่เป็นเกมเศรษฐีเป็นการ์ดเป็นวิธีการเล่นเหมือนกันเลยแต่ไม่ใช้ลูกเต๋าไม่ต้องมีตัวตัวหมากเดินเป็นการ์ดเลย
สกิปโปตัวนี้
เดี๋ยวให้พี่บอยทำคลิปเล่นกับ
เออเออเออทำทำทำโอเคโอเคโอเค อ่ะดูจบแล้วครับนี่เลย recap นี่ก่อนอื่นนะต้องขอบคุณ กราบงามๆเลยนะครับแฟนคลับ Bradboy ทุกคนที่ติดตามรายการ Bradboy จากวันนั้นถึงวันนี้นะก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากนะครับไม่คิดว่าตัวเองจะมาไกลขนาดนี้กับช่อง Bradboy นะผมกับทีมงานทุกคนแบบลงลงความรู้สึกลงลงแรงลงจริงจังกับการทำช่องนี้มากเลยเพราะว่าทุกครั้งเนี่ยที่มันเกิดปัญหาว่าบางทีคอนเทนต์มันถ่ายไม่ได้นู่นนี่นั่นผมก็จะพยายามและทีมงานพยายามที่แบบทำอะไรก็ได้ที่แบบว่าไม่อยากให้แต่ละอาทิตย์มันหายไปอย่างน้อยๆเรามีหนึ่งคลิปต่อสัปดาห์ไม่เคยขาดเลยแม้แต่ครั้งเดียว ดูดิแล้วหน้าสมัยปีกว่าที่แล้วคือหน้าหมองมากอ่ะ
เด็กกว่า
เอ๊ะแน่ดูดีดูดีนี่เลยครับหน้าเด็กแบบนี้ต้องยูคอลลาเจนอ่า แนะนำนิดนึงนี่ข้างหลังบอยเองนะครับยูคอลลาเจนคือจริงๆอ่ะผมกินคอลลาเจนมาพักใหญ่แล้วแหละแล้วก็ผมมีความรู้สึกว่าเออมันมันมันสำคัญจริงๆนะกับวัยของเราแล้วก็จากเวลาที่มันแบบล่วงเลยผ่านไปแล้วเราต้องทำงานอยู่ในวงการบันเทิงด้วยแล้วสมมติว่าคนรักสุขภาพจริงๆสุขภาพผิวจริงๆอ่ะต้องกินคอลลาเจนเติมเข้าไปเพราะว่าคอลลาเจนมันมันหายไปเรื่อยผลิตแล้วนะยี่สิบกว่ามันเริ่มลดลงเรื่อยๆแล้วแล้วก็เราอยากจะให้ผิวแข็งแรงมันก็ต้องเติมคอลลาเจนเข้าไปหรือแม้กระทั่งคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องกระดูกหัวเข่าข้อต่อต่างๆอะไรเงี้ยคอลลาเจนตัวนี้ก็ช่วยเพราะมันเป็นคอลลาเจน complex complex มีถึงสี่คอลลาเจนอยู่ในตัวเดียวนะครับแล้วก็มี dipeptide มี tripeptide คอลลาเจน เอช เอ ซี พี และคอลลาเจน type ทูนั่นเองก็หมายถึงว่ารวมคอลลาเจนทั้ง type หนึ่ง type สอง type สามอยู่ด้วยกันนะครับแล้วก็สารสกัดตัวนี้ก็ได้รับรองรองรับจากสถาบันที่มีชื่อเสียงมากนะครับแล้วก็ยังเป็นคอลลาเจนที่ดีที่สุดในญี่ปุ่นนำเข้ามาเป็นสารสกัดหลักๆในการผลิตคอลลาเจนของยูคอลลาเจนด้วยนะครับสำหรับคนที่ติดตามมาอยู่จะรู้ว่ายูคอลลาเจนก็เป็นผลิตภัณฑ์ของผมเองนะครับยังไงถ้าเจอหรือว่าอยากจะใช้อยากจะลองใช้ดูผมแนะนำเลยเพราะตอนนี้ผิวผมลื่นมากผมแทบจะไม่ค่อยใช้ครีมเลยอะแล้วตอนนี้ผิวเด้งแล้วก็หน้าเด็กลงฝ้ากระจุดด่างดำผิวหมองคล้ำทุกอย่างมันจะดีขึ้นหมดเลยครับถ้าใครสนใจเจอตัวแทนคนไหนนะเข้าไปปรึกษาเขาก่อนได้เลยว่าถ้าอายุเท่านี้กินได้ไหมควรจะกินเท่าไหร่ผมมากินสองช้อนทุกวันเลยมันทำให้แบบว่าเป็นเหมือนเร่งด่วนทำให้ผิวดีขึ้นแบบทวีคูณฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับยูคอลลาเจนนะครับก็เจอตัวแทนที่ไหนก็ไปซื้อกับเขาได้เลย วันนี้หมดแล้วอ่ะพอมาดูเก่าๆเนี่ยมันปีกว่าเวลามันเปลี่ยนไปเยอะอะไรมันก็เปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะบ้านบางมุมก็เปลี่ยนไปสัตว์เลี้ยงน้องหมาน้องแมวที่เราเคยอยู่กับเรามันก็จากเราไปอะไรเงี้ยเออโลกใบนี้มันไม่มีอะไรแน่นอนหรอกไม่มีอะไรแน่นอนเลยจริงๆวันนี้ลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ว่าใจมันเรียกเธอที่รักมันไม่อยู่รักเธอเวลาขาดเธอเหงาใจจนทนไม่ไหว ก็ใจมันรักเธอกว่าใครมันต้องเหนื่อยแทบตายที่ต้องเก็บรักให้อยู่ลึกๆทั้ง